สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาพาเที่ยวเอ่อถ๋ำสุวรรณคูหาเด้อครับ พาย่างลงไปเบิ่งกันครับ อันครับ
ไปเล่นน้ำแน่
สำหรับทางเข้านะครับก็ ใหญ่หรูหราดูสวยงามดีนะครับ
เล่นน้ำแน่ ให้ไปดูให้ได้ดู
กว้างครับผม มีช้างครับ มีช้างหลายตัว
ไปเล่นน้ำแน่ โอ้บ่รู้เรื่องเลยคนถ่ายคลิปอยู่ขี่รถเป็ดเป็ด
แถวนี้เสียงรถหลายนะครับผมก็สิพาเขาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับ เสียงรถหลายครับแถวนี้ ข้างในก็
อย่าเลียนนะครับอย่าเลียนนะครับ
ผม เนี่ยครับ ผาก็สวยงามครับดูสวยงามครับ เบิ่งครับผม ผาใหญ่กว้างขวางดีครับ ดูสวยงามครับผม นี่ก็ย่างมาไกลเติบแล้ว แต่ว่าทางผีก็พันในไกลฮอดอยู่ อีกไกลครับผม ไกลเติบ กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่า ใช้มือถ่ายเอาครับผม อัน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใกล้ฮอดหน้าวัดนะครับผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับ อันครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดทาง ขึ้นถ้ำแล้วครับ ครับผมแต่ว่าทางขึ้นถ้ำนี่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ก็ย่างมาไกลเติบแล้วครับ ย่างมาได้โอ้ หลายร้อยเมตรครับผม หมู่เพิ่นได้ย่างมามาผีพุ่น เบิ่งกันไปต่อนะครับ อันน้ำข้างทางก็เป็นป่านะครับผม สิได้เป็นป่าครับ แต่เย็นดีเดะล่ะครับ แล้วนี่ก็เป็นโล่งเลยเลยครับ โอ้ ดีดีครับดีดีดีเพิ่นสร้างได้ดีอยู่ สูงครับผม
มันเสียเวลากูพี่
อาจอาจจะสูงครับ พู้นน่ะ
นั่นไหนแล้ว
ใหญ่ครับ ยาวไปฮอดพู้นแล้วครับพู้น สวยงามอยู่ครับ สวยงามดีครับผม ทางขึ้นถ้ำเพิ่น แต่อันนี้ผมก็มาเที่ยแรกคือกันเด้อครับนี่ บ่รู้คือกันเด้อครับ
ฮะ โทรศัพท์
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตอนขึ้นถ้ำเลยเด้อครับผม
เย็น
อู้
เย็นนะครับ
เบิ่งครับผม พุ่น
หน้าผา
สูงคัก
สูง ตกลงมาตายเลยครับ
ขึ้นไปนี่เห็นหนทางไปนาผมว่านี่ อาจจะสนุกก็เป็นไปได้ครับคลิปนี้
เป็นทำไมครับอาเจียนนกขี่ที่หัว ครับ มันนี่ก็ทีนี้
ผมว่าในนี่
พระประจำวันเกิดนะครับ
มี
นี่
มีพระอย่างเงี้ยครับ
นะ ปัง
อันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เด้อครับนี่ พระองค์นี้เบิ่งไว้นะครับ คนบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเลยนะครับนี่ ว่าพระวันเกิดของเป็นองค์แบบใด เป็นองค์แบบนี้เด้อครับผม คนเกิดวันอาทิตย์ครับ พอมาวันจันทร์ครับ นี่ครับวันจันทร์ครับ
มาทางไหนครับ
องค์แบบนี้ครับผม จำไว้ องค์วันอังคารครับ สีนอนครับ แปลกกว่าหมู่ครับ สีนอนครับ ครับ ครับเบิ่งไปตามนี้นะครับ ผมก็ เก็บข้อคือกัน
จะทายที่
คลิปนี้ยาวเติบครับผมคลิปนี้ เบิ่งเอาครับนี่ เจ้าของเกิดวันไหนเบิ่งเอาเลยครับนี่ นี่วันศุกร์ครับกอดเอิกครับ วันเสาร์ครับนี่ กล้องผมบ่โฟกัสอะ
ประจำวันอาทิตย์นะครับ
เข้าไปข้างในดีบ่นี่ครับ เป็นตาย้านเด้
มันบ่ดีหรอกครับ เสียผมโหลด
ตาย้านครับบ่บ่บ่ บ่ไปจะดีกว่าครับผม เหวที่สูงสั้นครับผม ป๊าดโถพูดนะ นี่ผมตั้งกล้องแบบ นะ แต่ว่าก็ยอมรับอยู่ครับว่าสวยงามครับบรรยากาศเย็นดีครับผม บรรยากาศเย็นนะครับ นี่ทางยางไปเสียมันก็บ่รู้กัน เขตอุทยานการศึกษาที่หก โอ้ นี่บ่ครับที่ว่าถ้ำอันนี้ขึ้นไปได้บ่น้อนี่ครับเนาะ
โอ้ยเจ็บว่ะ
อันนี้ผมก็บ่รู้เลยครับว่าไม้นี่เพิ่นเอามาไว้หยัง
คำนี้
คำหินก็ อาจจะแม่นครับแล้วแต่ความเชื่อครับผม
อ่อน ทางครับ เป็นลูกศรชี้ไป ทางซ้ายครับ
แต่ว่าทางนี้คือยังมีคนเคยขึ้นไปแล้วครับผมลองย่างไปนำเขาอยากเบิ่งนะครับนี่ อืม บรรยากาศครับ
เราจะตามเพื่อนเราไปนะครับ
สวยงามครับผม แต่ว่าโอ้ หินหูนี่มันรู้สึกแปลกๆครับผมรู้สึกคุ้นเคยจังไงบ่รู้ครับ
โอ้เย่
โอ้
นี่ถอนมาน้ำมูนะผม
อันนี้ก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นเด้อครับนี่
ผมมาน้ำมาครับ
มาถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆเด้อครับ
ไปเลยมัน
อืม
นี่คนเขียนนี่ห้อง
ปาโถ่
มันจะตกไปหาสิเป็นไง
เอาบ่ได้นะครับ
มันเป็นพงอะไรไม่รู้นะครับ มีพระ วางอยู่ สี่ห้าองค์
เลิกอีหลีครับนี่
ทำนั้นก็รู้สึกว่าคุ้นๆครับพงแล้วครับ
ก็ ก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเพิ่นผู้เพิ่นมาอยู่ก่อนเพิ่น เคยลงไปสำรวจไปเนาะครับ
มันก็จะลงนะครับ
แต่ว่าก็บ่แน่ล่ะครับผม อันนี้ก็เลย
ก็จะลงแล้วครับ
มี ไม้ค้ำไว้ครับ แล้วผมก็ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความเชื่อนะครับผม น่าจะเกี่ยวกับความเชื่อของใครหลายคนนะครับ ที่คิดว่าโอ้ยอันนี้ผมก็บอกบ่ถือกันนะครับ มาได้เพียร เดี๋ยวผมตัดคลิปให้เบิ่งเป็นระยะระยะไปนะครับ
มีสอง
ทุกคนครับผมรู้สึกว่า มองนี่ มีคนเคยขึ้นไปเลยครับนี่ สังเกตเบิ่งดีๆครับไม้ไผ่มันเป็นไม้ไผ่ได้ครับ ก็เอาไปค้ำไว้ครับผม ผมว่ามีคนเคยขึ้นไปแล้วนี่ ขึ้นไปด้วยวิธีใดผมก็บ่มีอาจรู้เลยนะครับ ผมเพิ่งเคยมาที่แรกกันครับผม โอ้แต่ว่าบรรยากาศสวยงามดีครับ ลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับ อยู่แถวๆอีสานเฮานี่มีแนวให้เที่ยวหลายครับผม ผู้ใดเคยอยู่แต่เมืองกรุงเมืองนอก อยากให้มาลองเที่ยวอีสานบ้านเฮาเบิ่งเด้อครับ อยู่สงบสุขสำบายครับผม บรรยากาศเย็นดีครับ ครับ ทางนี้อาจจะรกจักหน่อยเด้อครับผม แต่ว่าก็พอไปได้ครับผม แม่
นี่มั้ง ลงมา
อาจจะ
ธรรมชาติสวยไปอีกแบบครับ
ไปยากหน่อยนึงนะครับ โอ้ย
ตามเพื่อนเราไปนะครับ
ครับ
ต้องไปกับเพื่อนนะครับ
มีไม้ค้ำตลอดนะครับ ผมบ่รู้กันนะครับว่าเกี่ยวกับหยัง ถ้าให้ผมเดามันน่าจะเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ โอ้ย ตรงนี้เหมือนจะคน เคยมีคนขึ้นไปครับ เบิ่งห้อยแล้ว เอ้า โอ้ ยังไง ถ้ำตะแคงอิหยังวะ บ่เข้าใจวะครับ คือหยังวะนี่ อืม นี่ครับผม